สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำคลิปตะเกียงเจ้าพายุ เรื่องของ ลมย้อนกระบอกสูบ ของตะเกียงเจ้าพายุ ไออาการเนี้ย มันตรวจสอบพบได้ ง่ายๆ โดยที่ สูบนะครับ สูบเนี่ยมันจะถอยออกมาจากตัวตะเกียง ในขณะที่ตะเกียงเนี่ยจุดติดสมบูรณ์นะครับ เพราะ การล้างตะเกียงเนี่ย การทำระบบตะเกียงเนี่ย เราสามารถถอดออกมา ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด มองเห็นได้ด้วยตา เปลี่ยนอะไร ที่เสียหายได้ง่าย เป็นของใหม่ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมในการทำตะเกียงเจ้าพายุนะครับ แล้วก็เอามาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆที่ชอบตะเกียงเจ้าพายุเหมือนกัน ได้รับทราบ คราวนี้ ตะเกียงนะครับ เวลาเราทำระบบทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย เราก็ทำการประกอบกลับคืน ให้ครบนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ การรั่ว ของถังตะเกียง คราวนี้ การตรวจสอบการรั่วของถังตะเกียงเมื่อเราตรวจสอบแล้ว มันไม่รั่ว เราก็ทำการจุด โดยวิธีปกติ ตะเกียงก็ติดสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์ปกติ ลูกไฟกลมเต็มลูก แสงนิ่ง ลมเดินเสมอ แต่ แสงตะเกียงที่ติดนะครับ มันออกเหลืองหรือส้ม แล้วก็ในบางตัวที่ลมรั่วออกเยอะๆ ก็จะมีเปลวไฟอะครับ ออกที่ลูกไฟเลยครับ มีเปลวเลย ออกที่ลูกไฟเลย แล้วแสงก็ไม่สุก ไม่สุกใสอย่างเงี้ยครับ ก็ทำการแก้ไขใหม่จน หมด แล้วก็ทำการจุดอีก ก็เป็นเหมือนเดิม แสงไม่สุก ไม่ใสอะครับ ออกเหลืองหรือส้ม บางทีลูกไฟมีเปลว แต่ถ้าจะตรวจพบได้ง่ายคือ ลมย้อนกระบอกสูบเนี่ย ถ้าสูบเนี่ยมันถอยออกมาครับ มันค่อยๆถอย ออกมาอย่างเงี้ย เราก็รู้ได้เลยว่าลมย้อนกระบอกสูบ อาการของลมย้อนกระบอกสูบมีสองอย่าง ข้อหนึ่งเนี่ย รั่วที่เกลียวลิ้นลม ถ้ารั่วที่เกลียวลิ้นลมก็เปลี่ยนลิ้นลม อันนี้ก็จบถูกต้องไหมครับ แต่ถ้ารั่วที่กระบอกสูบเนี่ย อันนี้ตรวจพบได้ยากเลยครับ เพราะมันรั่วที่ข้างกระบอก ซึ่งตามองไม่เห็นนะครับ ตรวจสอบไม่ได้ จะรู้ได้ก็คือต้องถอดกระบอกสูบเนี่ยออกมา คราวนี้เนี่ย เมื่อเรารู้แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนกระบอกสูบก็โอเคแล้วครับ แล้วก็จุดติด คราวนี้ลูกไฟก็จะกลมเต็มลูกแสงก็จะใสเลยนะครับ แสงใสสุกเลยครับ ไม่ออกเหลืองหรือส้มแน่นอน พอแสงใสแล้วเนี่ย ไฟก็จะไม่ออกที่ลูกไฟอะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย ครึ่งชั่วโมงอะแสงก็จะนวลตะเกียงใช้งานได้ปกติ เราก็จุดทดสอบไปผ่าน เนี่ยครับ ไออาการลมรั่วที่กระบอกสูบเนี่ยมันตรวจสอบได้ยาก เพราะว่ามันรั่วที่ข้างกระบอก ตรงหน้ากระบอก ตรงปลายกระบอกเนี่ยมันจะมีผลตรงที่หนังสูบเป็นอย่างหนาหรืออย่างบางปิดเต็มท่อของกระบอกสูบหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้ามันรั่วที่ลิ้นลมปุ๊บมันดันสูบเนี่ยให้ถอยหลังออกมา อันนี้ก็ตรวจสอบพบได้ง่าย แต่ถ้ารั่วที่ก้างข้างกระบอกสูบนะครับ มันจะกลายเป็นว่า เอ้ย ตะเกียงตัวนี้ไม่ดีแล้วเราก็เสร็จปุ๊บ ถ้าไม่รู้นะครับ มันจะทำให้ตะเกียงตัวนั้นนะคือเสียไปเลย แต่ตะเกียงเนี่ยนะครับ มันสามารถทำให้จุดติดสมบูรณ์ได้ทุกตัว แต่ว่าไออาการรั่วของกระบอกสูบเนี่ย เราสามารถตรวจสอบได้ ง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลยโดยการใช้เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ ไอตัวนี้คือฝากระบอกสูบนะครับ แล้วก็เอาสูบมอเตอร์ไซค์มาใส่ ไอ้จุ๊บมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ มันเป็น check valve ด้วยนะครับ มันเป็น check valve ในตัวเลย ถ้าเราอยากรู้เนี่ย เราก็จัดการถอดถอดกระบอกสูบตัวนี้ออกเลยครับ คราวนี้ไอ้ลมรั่วในกระบอกสูบเนี่ยจะมีผลหรือไม่มีผลเนี่ย เราจะรู้ได้ในทันทีคือใช้ตัวนี้ครับ พอเราใส่ตัวนี้หมุนเข้าไปปุ๊บเนี่ย หมุนใส่ถังเข้าไปให้แน่น อ่า แล้วก็ใช้สูบอะครับ ใช้สูบมอเตอร์ไซค์หรือสูบถังเลยครับ สูบเครื่องเลย อัดเข้าไปครับ เช็คที่เกจวัดลมครับ ขึ้นไปเต็มที่อย่างเงี้ยครับ แล้วเราลองจุดดูครับ ถ้าเราลองจุดเสร็จแล้วเนี่ยตะเกียงสามารถจุดติดได้สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์เลย แสงใสเลย ไส้ของตะเกียงไม่ออกเหลืองหรือส้ม แล้วก็ไม่มีเปลวออกมา คราวนี้ชัวร์เลยครับว่ากระบอกสูบข้างในเนี่ยมันแตก เหตุผลเพราะว่าเราปิดตัวนี้เข้าไปเนี่ย ไอ้จุ๊บมอเตอร์ไซค์ตัวนี้มันเป็น check valve ด้วยครับ มันจะไม่ มันจะ มันจะเป็นลิ้นลมด้วยครับ คือไม่ให้ลมออก เพราะไอ้ข้างนอกเนี่ยถ้ามันแตกนี่เรารู้ได้ว่าเออกระบอกสูบมันแตก แต่ถ้ามันแตกข้างในเกมเลยครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลย แต่ถ้าตรวจสอบได้ด้วยตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดอย่างเงี้ย แล้วก็เช็ค แล้วเกจขึ้นตะเกียงจุดได้ปกติสมบูรณ์นั่นคือแน่นอนแล้วครับ กระบอกสูบแตกใน หมายถึงแตกในถังนะครับ เราก็ทำการถอดกระบอกสูบ แล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไป คราวนี้ก็จะตะเกียงก็จะใช้งานได้สมบูรณ์แล้วครับ ปกติ มันก็เป็นการตรวจทดสอบง่ายๆนะครับ กับตะเกียงเจ้าพายุ ที่มีอาการของลมย้อนกระบอกสูบ กระบอกสูบแตกในไม่ว่าจะแตกลิ้นลม แตกข้างกระบอกสูบหรืออะไรครับ ใช้วิธีการตรวจด้วยวิธีนี้ครับ มันจะทำให้เรารู้ได้ว่าตะเกียงตัวนั้นอ่ะมันมีปัญหาอะไรแน่ แล้วก็จะได้แก้ได้ถูกจุด ตะเกียงก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งของตะเกียงเจ้าพายุที่ผมได้พบเจอครับ แล้วก็เอามาแชร์แบ่งปันเพื่อนๆสมาชิก ที่ชอบตะเกียงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครรู้แล้วก็ผ่านๆไปครับ ผ่านๆไป ที่ทำนี่ก็เผื่อจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ไม่รู้ครับ แบ่งปันกัน จะได้มีคนมาจุดตะเกียงเยอะๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณท่านเพื่อนสมาชิกที่อดทนฟังผมพูด ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามคลิป จนจบ สวัสดีครับ